สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel wee toy นะคะ วันนี้ค่ะวิก็จะมารับคำท้าเย้ปิดตาทำสไลม์ภายในสองนาทีนะคะรับคำท้ามาจากช่อง มุสซูดี้มุสซูดี้นะคะ ก็ นี่นะคะวิก็จะใช้ผ้านี้ค่ะ ซึ่งจะใช้นี้ค่ะ เป็นผ้าปิดตานั่นเอง แล้วก็นี่นะคะจับเวลาสองนาทีค่ะ นี่เลยสองนาที โอเค เดี๋ยวเรามา ดูกันเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะเราก็ จะปิดตาก่อนเลยนะ ตาก่อน ผ้ามันอาจจะยาวหน่อยนะผ้าปิดตาเรา ก็นี่นะ โอเค ปิดแล้ว สักครู่สักครู่ นี่นะคะเราก็ จะปิดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะ กดตรงนี้นะคะ เริ่มนะคะ โอเค พร้อมกันยังคะ เดี๋ยวเรามากดกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เริ่ม นี่นะ จับแล้ว ปิดตาด้วย มองไม่เห็นนะตรงนี้ โอเคค่ะ ก็ใส่ กาวลงไปนะคะ อย่างแรกค่ะ เป็นอย่างแรกเลยนะคะ โอเคค่ะ เราใส่กาวไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะมาใส่ น้ำกันนะคะ น้ำนะคะ เราก็จะใช้เป็น หนึ่งช้อน นะ สองช้อนดีกว่า กลัวมัน เหนื่อย โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ให้เราใส่ แป้งค่ะ หนึ่งช้อนเหมือนกัน แล้วก็สีนะ อุ้ย สีค่ะ ตามใจชอบเลยนะ สีมันก็จะหมดแล้วด้วยสิ คนเลยค่ะ ให้เข้ากันนะ เราคนเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ โอเค หมดเวลาแล้ว นี่นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เป็นอย่างนี้เลย โอเคค่ะ ดูหน้าตาที่เราได้กันนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยสีติดนะคะ นี่นะ หน้าตาที่เราได้ ยังไม่ทันใส่น้ำยาทำสไลม์เลย โอเค เรามาแก้ ให้ เดี๋ยวเรามาทำให้มันเป็นสไลม์กันเลยค่ะ ก็ให้เราใส่น้ำยาทำสไลม์ไปนะคะ เขย่าก่อนเลยค่ะ ใส่ลงไป ค่อยๆใส่นะ จนกว่ามันจะเป็นก้อนเลย นี่ค่ะ ก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้ว ว้าว ใส่ไปเลยค่ะ จนกว่าจะเป็นก้อน เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ คืออยากจะบอกให้ว่าสีฟ้าเราหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ได้ไปแก้สลัมมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นก้อนแล้ว เนื้อฟินมาก ดูไหม เห็นไหมฟินมากๆ ยืดได้ยาวด้วยนะ ดูสิ เดี๋ยวมาดูกันว่าแผลได้บางหรือเปล่า ก็แผลได้นะคะ ไม่ถึงกับว่าบางมาก โอเคค่ะ วีก็จะท้าต่อ ค่ะวี่ก็จะท้าต่อสองช่องด้วยกันนะคะ ช่องแรกนะคะก็จะเป็นช่อง Sasa Dada นะ ช่องนี้เลย ช่องนี้ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่อง แบบนี้นะ ค่ะช่องต่อไปนะคะก็จะเป็นช่อง sweet shop นะคะ ช่องนี้ ค่ะ ค่ะวี่ก็ท้าไปสองช่องนะคะ ก็ วันนี้นะคะวี่ รับคำท้าปิดตาทำสไลม์ไม่สำเร็จนะคะ ก็ เดี๋ยว เรามาดูกันนะคะ ว่าสองช่องที่เราท้าไปจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ ด้านล่างนี้เลย บ๊ายบาย